สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมาทดลอง Smart Band ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง HUAWEI ครับ นี่อยู่ในมือผมแล้วนะครับ นี่คือ HUAWEI Band 7 นั่นเอง Band 7 นั้นมีความแตกต่างอะไรจากรุ่น Band 6 แล้วก็แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยและราคามันถูกมาก พร้อมแล้วมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ สำหรับภายในกล่องของ HUAWEI Band 7 นะครับ ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์นั้นมีให้ครบนะครับ แล้วก็สเปคของมันก็บอกทางข้างหลังนี้นะครับอ่ะอุปกรณ์นะครับ เราก็ได้แกะเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ทางนี้นะครับ ก็จะมีคู่มือแล้วก็สายชาร์จเส้นนี้นะครับย้ำไว้ก่อนนะ ตัวหัวชาร์จนะครับของ HUAWEI Band 7 นั้นสามารถใช้กับรุ่นเก่าได้นะครับ Band 6 แล้วก็ Watch Fit ทั้ง 2 รุ่นนะครับ สามารถใช้ได้ครับ ในส่วนของรูปลักษณ์หน้าตานะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 1.47 นิ้วนะครับ ใหญ่แล้วก็เป็นแบบ AMOLED ด้วยนะครับยังสามารถที่จะปัดการทำงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีอยู่นะครับ รอบตัวเครื่องนะครับเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่ามีการทำให้โค้งมนแล้วก็สัมผัสค่อนข้างดีนะครับ ในฝั่งซ้ายไม่มีปุ่มนะครับ ฝั่งขวาตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มเป็นปุ่ม Home และปุ่ม Back นะครับ การเปลี่ยนสายของนาฬิกาจะเกิดขึ้นอยู่ที่ข้างล่างนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีการเอาเดือยออกแล้วก็เปลี่ยนสายนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ตัวข้างล่างก็จะมี heart rate sensor พร้อมกับตัวของระบบชาร์จนะครับ heart rate sensor นั้นอาจจะมีความแม่นยำน้อยกว่าตัวของWatch Fit นะครับ ก็ตามขนาด แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันเล็กและน่ารัก แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้กับทุกเพศทุกวัยนั่นเองครับ ในส่วนของฟีเจอร์นะครับ ก็สามารถที่จะ1นะครับดูเวลาได้นะครับ เราสามารถกดค้างเพื่อจะเปลี่ยน Face Watch นะครับ ก็คือหน้าปัดนาฬิกา ตรงนี้ครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Setting นะครับ สามารถตั้งให้หน้าจอนั้น เปิดได้ค้างนาน 5 นาที แล้วก็ตั้งระบบสั่นตั้งปลุกอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของบอกว่าเอ้ยเป็น widget แสดงผลเกี่ยวกับการ ใช้งานในชีวิตประจำวันเช่นการเดิน การออกกำลังกายนับก้าว ควบคุมเพลงนะครับ ก็คือสามารถควบคุมได้ถึง Spotify เลยนะฮะ ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็รวมไปถึงการบอกสภาพอากาศ แล้วก็บอกเรื่องของออกซิเจนนะครับ ก็คือ SpO2 บอก heart rate นะครับ ประมาณนี้ ปัดจากล่างขึ้นบนจะเป็นเรื่องของ การแจ้งเตือนนะครับ สามารถแจ้งเตือนภาษาไทยได้นะ แล้วก็กดปุ่มนี้เข้าไปก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆ เช่น ในการออกกำลังกายมีทั้งหมด 96 รูปแบบนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มได้จากด้านล่างนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ รายการการออกกำลังกายประมาณนี้นะครับ สามารถปัดซ้ายปัดขวาได้ แล้วก็ มีฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของวัดการนอนนะครับ แล้วก็การฝึกสมาธิความเครียด ชัตเตอร์นะครับ แต่ว่ารีโมทชัตเตอร์นั้นใช้ได้เฉพาะมือถือ HUAWEI เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นต่อปุ๊บเนี่ย มันก็จะเข้าสู่กล้องนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ คือตอนนี้ผมต่อเชื่อมกับมือถือ HUAWEI อยู่นะครับ Mate XS นั่นเองครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แค่นี้ครับอ่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของ notification แล้วก็บอกสภาพอากาศอย่างที่ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างครบ มีกับเวลา มีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ตามหามือถือได้ด้วย แล้วก็ดู setting นะครับ ก็จะมีเรื่องของ Face Watch แล้วก็ การใช้งานทั่วไปนะครับ สามารถ System Update ได้ เพราะว่าตัวนี้ก็คือ Harmony OS นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Huawei Health กันดีกว่าครับ สำหรับ Huawei Health นั้นอาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะดูเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลการออกกำลังกายมันสามารถที่จะจดจำได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าในแต่ละอันถ้าคุณใช้อะไรเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลบอกแบบนี้นะฮะ แล้วก็รวมไปถึง ในการที่จะตั้งค่า plan ต่างๆเนี่ยสามารถตั้งได้แต่ว่ามันจะไม่ส่งไป Smart Watch หรือ Smart Band นะครับ แล้วก็มีเรื่องของทิปแล้วก็เทคนิคเกี่ยวกับการออกกำลังกายรวมถึงเพลงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น device ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกัน สำหรับ device นะครับ เวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถที่จะดูได้เรื่องของการเผาผลาญนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูระยะทางที่เราใช้ในการเดินนะครับ รวมถึงในนี้ครับเป็น Face Watch ก็คือตัวของหน้าปัดนาฬิกา แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ได้เช่น Huawei to Sleep หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งให้คุณต้องเดินนะครับ การวัดออกซิเจนเซนเซอร์การวัดตัวของ SpO2 ความเครียด นะครับ แล้วก็เรื่องของการเต้นของหัวใจแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนี่ครับก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน การแจ้งเตือน ตั้งเวลาปลุกได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการบอกสภาพอากาศ แล้วก็รวมถึง Quick Reply ก็คือเวลาที่คุณได้รับข้อความมา คุณก็สามารถที่จะตอบได้ หรือว่าจะเป็นการ add ข้อความเพิ่มได้ ใส่ได้ 36 ตัวอักษรนะครับ Health แล้วก็รวมไปถึง ตัวของ Setting ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าเรื่องของการควบคุมเพลง แล้วก็ Raise to Wake ก็คือการขยับเนี่ยปึ๊บงี้นะครับ ให้ตาเราเห็นปุ๊บมันก็จะทำงานนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ อย่างที่บอกคือมันเป็น Harmony OS 2.0 นะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่ามีการอัปเดตในอนาคตก็สามารถที่จะอัปเดตได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็เป็นอีก Smart Band ตัวหนึ่งที่มีอายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานมาก และถ้าสมมุติว่าเราเอามาใช้เกี่ยวกับการออกกำลังกายนั้นจะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรากลับตัดภาพไปที่ยิมเลยนะครับว่าเราได้ทดลองใช้งานเกี่ยวกับการออกกำลังกายอย่างไรบ้างครับ สำหรับในเรื่องของรูปแบบการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีการบอก heart rate รอบการออกกำลังกายการเผาผลาญความเครียดของการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะดูเรื่องของการควบคุมเพลง แล้วก็สามารถที่จะดูเรื่องของการก้าวในรูปแบบต่างๆ ได้ด้วย
เอาละครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะบอกข้อมูลดังนี้ครับ ระยะเวลานะครับที่เราออกกำลังกายแล้วก็การเผาผลาญนะครับ อันนี้เป็นในร่มนะครับ ถ้าเป็น GPS แล้วก็มันก็จะมีการบอกว่าระยะทางจริงๆเท่าไหร่ รอบนะครับต่อการเฉลี่ย อันนี้คือเป็นการแบบ ปั่นนะครับ หรือว่าการวิ่งบนลู่นะครับ มันก็จะวัดแบบนี้ แล้วก็เรื่องของ step นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลยมาก เพราะว่าบางครั้งอาจจะวัดไม่ตรงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกในรูปแบบไหน อันนี้ก็จะเป็น heart rate นะครับ ก็จะเป็นว่าเอ้ยคุณใช้หัวใจประมาณไหนนะฮะ แล้วก็จะมีขึ้นเป็นโซนแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบในการปั่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรูปแบบที่คุณเลือกนั้นจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น step ต่อนาทีนะครับ ก็จะเฉลี่ยโดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือความเครียดในการออกกำลังกายนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหน ระยะเวลาในการฟื้นฟูร่างกายนะครับ อันนี้จะบอกว่าใช้เวลาประมาณ 57 ชั่วโมงนะครับ ก็คือถ้าจะเอาแบบฟิตเต็มที่ก็คือพักไปเลยนะครับ เกือบ 2 วันครับ และยังสามารถดูต่อได้แอป Huawei Health นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่แอปพลิเคชันว่ามันบอกอะไรบ้าง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างในการออกกำลังกายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวในแอปมือถือจะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบกว่านี้ครับ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า HUAWEI Band 7 นั้นก็เป็นอีก Smart Band ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าใช้งานค่อนข้างที่จะยาวนานมากๆนะครับ แน่นอนครับว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นเคลมสูงสุดอยู่ได้ถึง 14 วันด้วยกันครับ และแน่นอนว่ามันก็รองรับระบบ fast charge ด้วย กับที่ชาร์จแบบนี้นะครับเวลาใช้งานก็ง่ายมากครับ ก็คือวางความถ้าสมมติว่าแม่เหล็กมันดูดกันไม่ได้แบบนี้ก็คือผิดด้านนะครับ มันก็ต้องดูดได้แบบพอดี แบบนี้ นี่ มันก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับว่า เอ้ย band นั้นมีการชาร์จไฟอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตัว HUAWEI Band 7 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ยาวนาน แล้วก็แน่นอนครับว่าตัวของสายนั้นใช้ร่วมกันกับ Huawei Watch Fit นั่นเองครับ ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวของ HUAWEI Band 7 ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับว่าขนาดของมันนั้นเล็กแล้วก็ ทำให้ ในการสวมใส่นั้นง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับ และแน่นอนครับฟังก์ชันนั้นค่อนข้างเก่งเกินตัว แต่ว่ายังสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 14 วันในการชาร์จแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าขึ้นอยู่กับรูปแบบในการใช้งานของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับฟีเจอร์ถือว่าค่อนข้างเต็มแล้วก็มีระบบปฏิบัติการของตัวเองก็คือ Harmony OS ซึ่งคล้ายๆกับรุ่นพี่ที่ผ่านมา ดังนั้นในเรื่องของการใช้งาน เกี่ยวกับแบตเตอรี่แล้วก็อื่นๆมากมายเนี่ยถือว่าไม่เป็น2รองจากรุ่นพี่แน่นอนครับแต่ว่ามันก็ต้องยอมในเรื่องหนึ่งก็คือมันจะไม่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เพราะว่ามันไม่มีไมโครโฟนและตัวของลำโพงนั่นเองครับ ด้วยราคาของมันอยู่ที่ 1,899 บาทวงเล็บถ้าคุณจองทันภายใน 1 กันยายนนี้นะครับคือคลิปนี้น่าจะขึ้นประมาณช่วง ใกล้สิ้นเดือนสิงหาคมนะครับก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ 1,299 บาทนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ HUAWEI ไม่ว่าจะเป็น Huawei Online Store หรือว่า Lazada JD Central Shopee แล้วก็ Dish Shop ได้รวมไปถึงหน้าร้าน HUAWEI ด้วยนะครับก็สามารถที่จะจับจองได้อย่างไรก็ตามนะครับมันมีให้เลือกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีดำสีแดงและสีชมพูนะครับก็เลือกตามอัธยาศัยและสไตล์ของคุณได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นแกจิตและเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้รวมถึงใน facebook.com/bigglive เช่นเคยครับ